พี่พลอยพี่อันค่ะแล้วชีวิตระหว่างเรียนของที่นี่นี่เป็นยังไงบ้างอะคะเราจบอาชีพเนี่ยทันตแพทย์ไปเราจะสามารถแบบไปต่อยอดอะไรได้บ้างอะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ๆมาจากวิทยาลัยทันตแพทยศาสตร์กันนะคะ วันนี้นะคะจะมาตอบ Q&A ที่ทุกคนสงสัยกันค่ะ พี่นะคะชื่อพลอยค่ะอยู่ปี 5 ค่ะ
ค่ะชื่อเฟย์ค่ะอยู่ปี 4ค่ะ
พี่ชื่ออันค่ะอยู่ปี 5ค่ะ
เรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกเลยไหมพี่อันกับพี่พลอย
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาที่คำถามแรกกันเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะเรียนวิทยาลัยทันตแพทยศาสตร์อะค่ะพี่พลอยเราจะต้องจบสายการเรียนอะไรมาคะ
ก็ต้องจบวิทย์คณิตค่ะ เพราะว่าด้วยความที่วิทย์คณิตอะเราก็จะเรียนแบบชีวะเบื้องต้น เคมีเบื้องต้นอะไรอย่างงี้มาอยู่แล้ว การที่มาเรียนมันก็จะแบบอาจจะง่ายขึ้นมากกว่าสายศิลป์ที่เขาไม่ได้มีความรู้ด้านนี้
ใช่
สำหรับคำถามข้อถัดมาค่ะสำหรับน้องๆที่จบกศนหรือว่าปวส
ค่ะ
ค่ะจะสามารถต่อวิทยาลัยเราได้ไหมคะพี่อัน
อ๋อค่ะณปัจจุบันนะคะทางวิทยาลัยทันตแพทย์ของเรานะคะก็จะรับเรียนที่จบจากชั้นปีที่6นะคะก็ยังไม่ได้รับกศนหรือว่า
ปวส
ปวสค่ะ
ค่ะพี่พลอยแล้วถ้าสมมติว่าเราจบ อาชีพเนี่ยทันตแพทย์ไปเราจะสามารถแบบไปต่อยอดอะไรได้บ้างอะค่ะ
ก็จบทันตแพทย์ก็แน่นอนว่าเราจะต้องเป็นหมอฟัน <laughs> แต่ว่าหมอฟันเนี่ยก็อย่างรุ่นพี่อย่างเงี้ยที่รู้จักก็เขาก็ส่วนใหญ่เขาก็ไปเปิดคลินิกกันได้อย่างงี้ก็ไปอาจจะอยากไปเปิดคลินิก
ใช่
หรือว่าบางคนที่อยากหาความรู้เพิ่มหรือมาทางวิชาการเนี่ยค่ะก็อาจจะแบบมาเป็นอาจารย์หรืออย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าเราสามารถไปทำงานตามโรงพยาบาลก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยแต่ว่าแบบนอกจากการเป็นหมอฟันแล้วอะเราก็ยังแบบมี choice ให้ทำอย่างอื่นได้ ให้แบบเหมือนแบบ
อืม
เอาแบบปนๆกับหมอฟัน เราจะได้แบบไม่ต้องทำฟันอย่างเดียว
ใช่อาจจะไปทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ที่เกี่ยวกับทันตแพทย์เนาะอืม
ธุรกิจด้วย ใช่ค่ะ
สำหรับคำถามถัดมานะคะถ้าสมมุติว่าเราจะเข้าวิทยาลัยทันตแพทย์เนี่ยเราจะต้องสอบเข้ายังไงบ้างคะหรือว่ามีการยื่นพอร์ตอะไรอย่างนี้
อ๋อค่ะก็คือมันจะมี3รอบหลักๆเนาะ2รอบแรกจะเป็นทางที่วิทยาลัยของเราอะค่ะก็จัดสอบเองเป็นการสอบตรงค่ะรอบแรกกับรอบ2นะคะเป็นช่วงทางมหาลัยก็จะประกาศนะคะส่วนรอบที่3นะคะก็คือเป็นการสอบตรงค่ะก็คือสอบTCAS กสพทอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าเราเข้ามาเรียนในวิทยาลัยนี้ค่ะเราจะได้อุปกรณ์อะไรไปบ้างอะคะพี่พลอย
ก็อุปกรณ์ได้เยอะมากตลอดการเรียนตั้งแต่ปี 1 ถึงปีตอนนี้ปี
อืมใช่ใช่ เยอะจริง อืม
5 ได้เยอะมากค่ะก็ในทุกๆเทอมก็จะมีการเพิ่มอุปกรณ์ไปเรื่อยๆตามวิชาที่เราเรียนแบบนอกจากอุปกรณ์แล้วอ่ะก็จะมีพวกแบบ unit ทำฟันที่ทั้งในแลบแล้วทั้งในคลินิกเองที่เราจะได้เป็นของเราเลยจนกว่าเราจะเรียนจบคอร์สนั้นทุกอย่างก็แบบค่อนข้างคุณภาพก็ดีมากด้วยอุปกรณ์ของเรา
อ่า ก็จะเป็นของเรา อืม ใช่
ค่าใช้จ่ายสำหรับการเรียนที่นี่ประมาณเท่าไหร่คะพี่อัน
อ๋อ ตอนนี้นะคะค่าใช้จ่ายต่อเทอมนะคะก็จะประมาณ 450,000 บาทค่ะอาจจะดูเป็นตัวเลขที่เยอะนะคะแต่ว่ารู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนที่เราจะได้นะคะคือเป็นของใหม่เกือบทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ความรู้ที่อาจารย์ให้ค่ะ ก็ให้ด้วยแบบเต็มเปี่ยมมากๆ แล้วก็สอนอย่างตั้งใจจริง ๆ ค่ะ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็สามารถถามอาจารย์ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วแบบ450,000นี่ก็คือเราแบบได้อะไรเยอะมากแล้วทั้งตัวตึกเอง facility ของที่นี่เองอ่ะก็ค่อนข้างใหม่มากห้องแลบต่างๆคอมพิวเตอร์แบบ unit ทำฟันเราอ่ะก็แบบว่าเรียกว่าก็คุ้มค่ามากๆค่ะ
พี่พลอยกับพี่อันคะตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอะไรคะ
อันนี้คือห้องทันตกรรมประดิษฐ์ค่ะ
ใช่ เราก็จะทำพวกฟันปลอมนะคะค่ะ เช่นทำฟันปลอมเนาะ
และสำหรับการเรียนที่นี่อะค่ะ พี่พลอยพี่อันมีทุนหรือว่ามีการไปฝึกงานที่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ไหมอะคะ
ค่ะ ค่ะทางมหาลัยเรานะคะมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ก็จะมีทุนกรอนะคะ ซึ่งเป็นทุนของทางรัฐบาลคอยสนับสนุนอยู่ค่ะ
ส่วนเรื่องฝึกงานนะคะเราก็จะได้ทำคนไข้กันจริงๆตั้งแต่ปี 5 เลยปี 5 ปี 6 ก็จะได้ลงคลินิกทำคนไข้จริงๆมีคนไข้เป็นของตัวเองจริงๆใช่
เจอเคสจริงๆเลยทำ
พี่พลอยพี่อันค่ะแล้วชีวิตระหว่างเรียนของที่นี่นี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
พี่พลอยก่อน
โอ้ จริงๆก็ค่อนข้างยาวนานมากนับตั้งแต่ปีหนึ่งก็ มันก็มีหลายสีสันในชีวิตนะเราก็จะได้ทำอะไรที่เราไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้เราจะได้ทำ
ใช่
แบบว่าหลอมเหล็กอย่างนี้ขัดปูนเทปูนแบบ
เช่น
ทุกปูนอะ
หลอมแว็กทุกอย่างโอ้แบบการช่างทำหมดแล้ว
ใช่
เราก็แบบมันก็เป็นสิ่งที่เราจะได้พบเจอ skill ใหม่ๆที่เราแบบเอ้ยฉันทำได้ด้วยอะไรอย่างนี้แต่ว่าแบบการที่ได้ลงแลบกับเพื่อนทุกๆวันอย่างเงี้ยทุกปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าเราก็ได้แบบซึมซับกันไปอ่ะเราก็เหมือนมีกันมีเพื่อนแล้วก็แบบมี่แบบกลุ่มคนที่แบบเราก็ผ่านอะไรกันมาด้วยกันเยอะนี่ก็รู้สึกว่าแบบมันก็แบบที่นี่ก็ให้ประสบการณ์เยอะมากๆจริงๆอันว่าไง
ว่าเราทำได้ด้วย ใช เห็นเหมือนพลอย <laughs> ทุกอย่างเหมือนพลอยหมดเลยค่ะใช่เราเรียนรู้หลายๆอย่างมากแบบปีหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็เรียน เรียกอะไรอะเราเรียนอะไรบ้างนะ
ไบโ
ไบโอ
ไบโอเคม
อ
ปีสองเราก็เรียน
ี anatomy อ่า
anatomy gross ค่ะอาจารย์ใหญ่เนาะ
ก็จะเกี่ยวกับระบบร่างกายปี 2
พอเริ่มปีสามเราเริ่มมาเจอเรื่องฟันละ
ใช
ปี่สี่ฟันหนักเข้าไปอีก
แลบ จุกจุก
ใช
ปี4 ก็จะแลบเยอะๆอัดแน่นทุกปีค่ะใช่
่ ก็คือแบบความรู้อัดแน่นเลยค่ะ ใช่ก็สนุกสนุกด้วยเหนื่อยด้วยนิดหน่อยแต่ว่าพอเราเหนื่อยปุ๊บเรามีเพื่อนเนาะ
ได้อะไรเยอะ
ใช่
โอ้
เรามีเพื่อนเราก็ไปสังสรรค์กันได้ <laughs> ใช่ค่ะ
เรียกว่าชีวิตที่ผ่านมาก็คือครบรสหมดทุก
ครบรถ
ครบมากสุดๆ
อย่างใช่
ใช่
ใช่
แล้วพี่พลอยพี่อันคะเสน่ห์ของการเรียนที่นี่ก็คือมีอะไรบ้างคะหนูอยากได้แบบสามคำเลยใช่
สามคำรวบลัดเลยรวบลัด
รวบรัด
พี่พลอยก่อนเลยอ้าวพี่พลอยอีกแล้ว
เหนื่อยแต่สนุกค่ะ
ของพี่วิชาการนิดนึงเข้มข้นมาก
มาก <laughs> ค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเรียนที่นี่นะคะสามารถติดต่อได้ตรงข้างล่างนี้เลยนะคะก็มาเรียนกันเยอะๆนะคะแบบสนุก
อยากเจอ
มามีประสบการณ์ด้วยกันนะคะ
ใช่มาเจอกันนะบ๊ายบาย
เจอกันค่ะบ๊ายบาย